ก็คือ เอ่อเป็นตู้ mdb สอง main หนึ่ง high ก็คือมีสองหม้อแปลงหม้อแปลงลูกที่หนึ่งหม้อแปลงลูกที่สอง อันนี้ตัว tie จะเป็นตัวบายพาสถ้าหม้อแปลงลูกใดลูกหนึ่งเสีย อย่างสมมติลูกนี้เสียก็บายพาสจากลูกนี้มาจ่ายฝั่งนี้นะครับ หรือว่าถ้าลูกนี้เสียก็สามารถบายพาสจาก ลูกนี้มาฝั่งนี้ ด้วยตัว tie นะครับ ก็คือ เอ ซี บี สามตัวเนี้ย ถ้าเป็นสอง main หนึ่ง high คือจะสามารถ on ได้แค่ สองตัว ถ้า on สามตัวได้ก็คือไม่ใช่ละ มันจะหม้อแปลงชนกัน จะระเบิดแน่นอน อ่า อย่างนี้ mdb หนึ่ง ก็คือจะมีชุดฟิวส์ควบคุม สามตัวแรกจะเป็น metering นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น R S T ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ตัวควบคุมของ อ่า phase protection ก็จะเป็น R S T เหมือนกัน S T นะครับ ถ้าแรงดันอะไรมาทุกอย่างปกติ มันจะโชว์คำว่า on มันจะสามารถ on ได้ แต่ถ้ามันหาย หายเฟสหนึ่ง มันก็จะขึ้นโชว์ อ่า unbalance ตัวนี้ก็จะ on ไม่ได้นะครับ อ่า หรือว่าถ้าบางทีเฟส over under มันก็จะตัดเหมือนกัน over ไฟก็จะติดตรงนี้ under ก็จะติดตรงนี้ ส่วนตัวนี้คือ unbalance ก็คือไฟไม่ balance หายไปเฟสหนึ่ง ถ้ามันกลับมานะครับ ก็คือสามารถ on ได้ นะครับ status เอ ซี บี หนึ่ง on นะครับ ถ้าเฟสหาย สมมติว่าเฟสหาย หนึ่งเฟส มันก็จะหน่วงอยู่ประมาณห้าวินาที มันก็จะสั่งตัด นี่คือเราต้องเช็คแล้วว่า เฟสมันหายฟิวขาดอะไรเงี้ย ก็ต้องมาสังเกตก่อน กลับมา กลับมาปุ๊บชาร์จ on ได้ ตัวนี้ก็ชาร์จแล้วพร้อม on เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ก็พร้อม on เหมือนกันนะครับ ถ้าเรา on เอ ซี บี สองปุ๊บ ตัวนี้รอนิดนึงครับเพราะมันมี timer หน่วงนะครับ แล้วทีนี้ อันนี้ เอ ซี บี หนึ่ง on สอง on ตัวนี้ต้อง on ไม่ได้นะครับ คือ on ไม่ได้ เพราะว่ามันติดล็อกทางไฟฟ้า นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าหม้อแปลงลูกนี้เสีย หม้อแปลงลูกนี้เสีย นะครับมันก็จะตัดตัวนี้ก็จะกลับมาพร้อม standby on เพื่อที่จะจ่ายไฟจากฝั่งนี้มานี่ นะครับ อ่า ทีนี้ ทีนี้ถ้าตัวนี้มากลับมาปกติ มันจะ on ไม่ได้
เดี๋ยว คือไอ้ไอ้ไอ้นี่จับมาจากไหน
ตัวนี้จับจากหัวหม้อแปลงครับ ก็คือจับจากหม้อแปลงมาลงหัว เอ ซี บี มาจากหม้อแปลงนะครับ ไอ เอส ที โอเคนะพี่ ก็คือตัวตัวนี้จะเป็นตัวเช็คแรงดัน มาจากหม้อแปลงอ่าหม้อแปลงมาเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้ก็จะ support protection ว่ามัน over under ตามที่เราเซตค่าไว้ไหม ถ้ามันไม่ over under อะไรเงี้ยมันก็จะโชว์คำว่า on สามารถ on เอ ซี บี ได้ แต่ในกรณีนี้ปุ๊บมันโชว์แล้ว แต่ทำไม on ไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งเรา on ตัวนั้นอยู่แล้วก็ on ไทยอยู่นะครับ ซึ่งที่ผมบอกว่า มันจะต้อง on ได้แค่สองตัว ถ้าสมมุติว่ามันมาแบบนี้ปุ๊บแล้วตัวนี้มากด on ได้นี่คือ ระเบิดแน่นอน นะครับอ่า
แล้วกุญแจกุญแจใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใส่ให้ทีหลังเมื่อเช้าหยิบแล้วลืม ก็ก็คุณต้นบอกไม่เอาก็เลยเออดีใจ
ตอนแรกตอนแรกผมบอกไม่เอาแล้วคุณยูก็บอกเอ้ยผมใส่ให้
เออ
ข้อดีมันจะดีอย่างหนึ่งนะพี่
นะ
อ่าอย่างวงจรตัวนี้ก็คือมัน interlock ทางไฟฟ้า ถ้ามี key lock จะเป็น interlock อ่า ทาง mechanic อีกทีหนึ่ง
แม็ก
กุญแจนี้จะเสียบไว้ได้แค่สองตัว เราจะใส่ทั้งหมดเลยสามแต่เราจะเอาดอกมันเสียบไว้แค่สองตัว อย่างตัวนี้ถ้าไม่มีกุญแจจะ on ไม่ได้ ถ้าตัวนี้ off ตัวนี้ไม่ on ตัวนี้ก็จะตัดเท่ากับว่ามา reset ใหม่หมดนะพี่ แต่ทีนี้ข้อดีของ interlock ตัวนี้ ถ้าไม่มีกุญแจ ที่จะ on ไม่ได้
อ๋อต้องกดกดเอ่อไอ้นี่ด้วยเหรอกดกด off แล้วก็ดึงกุญแจออก
ใช่เวลาดึงออกเนี่ย เพจ protection มาปกติ ชาร์จแล้วทำไม on ไม่ได้ เพราะไม่มีกุญแจ เราใส่ไว้เพื่อ เผื่อเวลา interlock มันพัง อย่างน้อยพี่มีกุญแจ อย่างสมมติว่าถ้าเราใส่ครบ ถ้าตัวนี้มันเสีย พี่ก็ถอดออกจากตัวนี้มาเสียบใส่ไทย ใช่ไหมครับที่มองภาพเนาะก็คือว่ามันเสียบใส่ไทยแล้วก็สามารถ on ได้ อันนี้คือฟังก์ชันที่เราเพิ่มขึ้นมาให้เป็น mechanic กุญแจ ถ้าไม่มีกุญแจ on ไม่ได้ ถ้ามีกุญแจปุ๊บนะครับพร้อม on นะครับ อันนี้คือป้องกัน การกดได้สามตัว ถ้าไม่มี interlock ทางไฟฟ้า แต่กุญแจเนี่ยพี่จะมองภาพว่ามันจะเสียบได้แค่หนึ่ง หนึ่งอย่างละตัว ตัวนี้จะไม่เสียบ ถ้าสมมติว่าตัวนี้เสีย พี่จะ on จากตัวโน้นมาพี่ก็มาบิดเอา P-lock ตัวนี้ มาเสียบ tie แล้วก็ on มา อันนี้คือป้องกันอีกชั้นหนึ่ง
ไอตัวนี้ไม่มี under voltage ใช่ไหม
อ่าตัว under voltage ผมจะใส่เฉพาะตัวนี้ครับ แต่มันจะสามารถจับได้เหมือนกัน อย่างตัวนี้ผมใส่เป็นชั้นทิปมานะครับ มันก็สั่งทิปได้ด้วยตัวของ Phase Protection
เป็นเวอร์ชัน
ครับผม ก็คือ ทำงานเหมือนกัน แต่ข้อดี ตัว under voltage ไฟจะแช่ตลอด และเวลาไฟแช่ตลอดบางทีเนี่ย ตัวคอย under voltage เนี่ย มันจะมีปัญหา แต่ตัวชั้นทิปไฟไม่ต้องแช่ แต่ถ้ามีการผิดปกติปุ๊บ มันจะสั่งให้ทิป อ่า แต่ไฟจะไม่แช่มัน มันก็จะไม่ค่อยพังง่าย อ่า แล้วแต่คนจะเลือกใช้พี่ แต่ตัวท้ายนี่เราใส่เป็นตัว under ให้ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้งาน ก็คือใช้เป็นบางครั้ง อย่างเวลาที่ on on ตัวนี้ นะครับที่จะ on high ถ้าไม่ on ถ้าไม่ on ตัวนี้มา อันนี้ก็ on ไม่ได้ เพราะว่ามีไฟมาจ่ายมานะครับ on ไม่ได้ ก็คือให้เลือกว่า on ตัวใดตัวหนึ่งมา ให้เป็นตัวหลักมัน อ่า อันนี้ก็คืออย่าง ท้ายรูปนี้มาหารูปที่สอง นี่ท้าย ตัวนี้ก็จะ on ไม่ได้ ก็เท่ากับว่าเหมือนเหมือนหม้อแปลงลูกนี้มีปัญหาที่ก็มา on นี่เอา แต่หลักๆที่จะที่จะใช้งานแค่สองตัว ตัวนี้เป็นแค่ตัวบายพาส ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเสียแค่นั้นเอง หรือมีปัญหา ถ้าฝั่งนี้มาปกติพี่ก็มา off ไทถ้าพี่อยากจะ on สองหม้อแปลงพี่ก็ off ปุ๊บตัวนี้ก็พร้อมนะครับ อันนี้คือพร้อม on แต่ถ้าเรา on ตรงนี้ปุ๊บ มันจะหน่วงนิดนึงแล้วมันก็จะล็อก ไม่ให้ on นะครับก็เท่ากับว่า on ได้สองตัว นะครับ อันนี้จะ on ไม่ได้ ประมาณนี้ครับพี่การใช้งาน